สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN food travel วันนี้มารีวิวของหน่อยครับ วันนี้สั่งซื้อของ
ไปดูให้ไหน
camping มาจาก
โอ้ยา
ใน Facebook Marketplace ร้านที่แถวแถว
ไม่ใช่ผมมีโต๊ะอยู่ตัวไง โอ้ยไม่ได้
แถวแถว ลำลูกกา
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ได้นะโต๊ะมันโต๊ะมันแปดสิบคูณเมตรยี่สิบ
ของมีของอยู่
สิบคูณเมตรแผ่นนี้แหละ
ไม่เมตรยี่สิบไม่ได้
มีของสามชิ้น อันนี้เป็นเตา
เดี๋ยวไปต่อ
ไม่ต้องแผ่นเดียว
แล้วก็อันนี้เป็น หม้อกับกระทะ อันนี้เป็นโคมไฟ
เอาไอ้โมนั่นแหละ
มาแกะให้ดูทีละชิ้นครับ
ปูโต๊ะ เอาไว้วางพระ
เมตรยี่สิบได้ไหม
อันนี้เตาแก๊ส
อันนี้ร้อยห้าสิบห้า โอ้โหคุณพระคุณเจ้า
อันนี้เป็นหม้อ และอันนี้ก็เป็นโคมไฟครับ
นั่นแหละเจ้าโคมไฟ
โคมไฟก็มีที่สายชาร์จ ยู เอส บี จะให้ดูรวมหมดเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบบาท แปดสิบหกบาทหกร้อยครับ ให้ดูเตาก่อน เตา camping ครับ นี่ครับ เตา camping อันนี้ใส่ อันนี้ใส่แก๊สกระป๋องครับอันนี้ที่เป็นที่ปิด อันนี้เป็นแมกนิโต อันนี้ก็เขาก็ รวมมาทั้งเซตอ่ะห้าร้อยแปดสิบ หกร้อยครับ ใช้ได้โอเคเลย อันนี้ก็ เดี๋ยวนะเปิด อ่าสว่างไหม สุดยอด อันนี้เป็นสินค้า camping เนี่ย โอเค จะได้เลยครับไฟสว่างมากเลย ก็สั่งซื้อไปในเพจครับ เอ่อ ที่ ของ Marketplace ครับ ก็วิธีการ search ก็ ผม search หาเตา camping ใน Marketplace นะครับ ของ Facebook นะครับ แล้วก็ขึ้นมาร้านนี้ แล้วก็ทักไป พอดีผมว่าถามเพราะว่าผมเป็น สาย camping เพิ่งหัด หัดกางเต็นท์น่ะ ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรก็เลยเขาก็เลยแนะนำเซตนี้มาให้ ถือว่าถูกมากนะ ใช้ได้เลย อันนี้เป็นหม้อ เนี่ย หม้อ มีกระทะด้วยครับ โอ้ไม่ธรรมดาแน่ อันนี้มีหม้อเล็กด้วยครับ นี่ หม้อเล็ก มีทัพพี มีสกอตไบรท์ ก็ มีที่ตักน้ำ มีถ้วย สามใบครบเซตแล้วโอ้โหสุดยอด นี่หม้อ หม้อนี้ต้มหุงข้าวได้แล้วก็ต้มมาม่า อันนี้ก็ กระทะนี่ก็ ทอดไข่ ทำไข่กระทะได้ สุดยอดครับ ก็ รีวิวแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวลองใช้งานดู แต่ผมว่าเท่าที่ ห้าร้อยแปดสิบบาท หกร้อยเนี่ย ทักทักเข้าไปใน เพจ Facebook นะครับ ก็ เขาบอกว่าปกติราคาเขาประมาณ เก้าร้อย รวมเซ็ตอ่ะ แต่นี่ถือว่าเขาลดราคาให้ถูกมากเลย ก็ผมก็เลยตัดสินใจซื้อก่อน ก่อนปีใหม่ ก็ <laughs> ช่วงนี้มันมีโควิดอยู่ ก็เดี๋ยวลองทำกางเต็นท์ทำอาหารกิน ลอง ฝึกอะไรเงี้ย ก็ เพิ่งจะเป็น ไม่ใช่นักนักกางเอ่อเขาเรียกนัก camping แต่ว่าถือว่าใช้ได้ หม้อกระทะอย่างนี้ก็ ใช้กับเตา ก็จะร้อนไวหน่อย ก็เราหาอาหารได้ โอเค รีวิวแค่นี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAvel ไปดูใน Facebook แล้วกันครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ